ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเก
กีฬา
ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา
เพชรน้ำหนึ่งอ้าว โอ้โหแลกแข้งแลกหมัดกันครับคู่นี้ ยืนใกล้ๆกันอย่างนี้ครับเพชรน้ำหนึ่งเตะขา เพชรแพรวาว เพชรแพรวาว โดนแข้งซ้ายน้ำหนึ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อย่าหลับตาอย่าหลับตา เพชรน้ำหนึ่งเตะซ้าย เตะขวาต่อยซ้าย เอาเสียบเอาแข้งซ้ายเพชรน้ำหนึ่ง เตะสูงๆระวังกระจับด้วย เอายังไงเพชรแพรวาว เตะเอา คนละที เตะขวาพับนอกเพชรน้ำหนึ่ง เพชรแพรวาวเอายังไงโดนเย็บซ้ายต่อยขวาซ้ายขวา เสียบเขา เอาละเว้ย ตีสูงสูงตีสูงสูงระวังกระจับ มา เพชรน้ำหนึ่งฝ่ายน้ำเงินต่อยขวาต่อยขวาซ้ายขวา ซ้ายเอา เพชรแพรวาวยังไง โดนหมัดไป2-3 ชุดแล้ว เพชรน้ำหนึ่ง เตะซ้ายเตะขวาต่อยซ้ายเตะขวา ต่อยขวาเอาแล้ว โดนแล้วเพชรแพรวาว เอายังไงแลกมาแล้วเสียบเอาเอาแล้วล็อกคอมา เอาแล้วได้เสียวแล้วเว้ย เอา จะจับได้ไม่ได้ เอา เสียบไม่เสียบเพชรน้ำหนึ่งเสียบยังไม่โดนเอา เพชรแพรวาว ต่อยขวาต่อยซ้ายขวาซ้ายเอาแล้ว เพชรแพรวาวโดนหมัดแล้ว เอายังไงเพชรแพรวาวต่อยขวาต่อยขวาแล้วหนึ่งที ข้างขวาเอา โอ้ย เอา เดินเข่าแล้วจับได้หรือไม่ เสียบหรือไม่เสียบเสียบเอาเสียบเลยเสียบเลย เอา หมดยกครับหมดยกยกที่สองเอาเลยเชียร์กันเลย สนุกสนานด้วยกันครับท่านนายกบอกมาเลย เสียบเอาแล้ว เพชรแววเพชรน้ำหนึ่งเสียบเขา เอาเสียบคืนเอา เอาเว้ยมองหน้าเราเอายังไงดีวะ เอาแล้วเพชรน้ำหนึ่ง เพชรแววเฮ้ยอย่าถีบกระจับเว้ย ถีบสูงสูง เอาก็เสียบโดนเสียบคืนเอาเพชรแวววาว เอาเพชรน้ำหนึ่ง ใครจะเป็นเพชรมา เพชรแววดาว เดินช้าโดนหมัดต่อยขวาแล้วเขาก็เสียบเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาเสียบคืนเพชรน้ำหนึ่งเสียบ เอาแล้ว เอาแล้วเว้ยแย่งกันไปติดแล้วเพชรน้ำหนึ่งแยบซ้ายต่อยขวาเสียบเอาเพชรแววเสียบเอาแล้วเว้ย เฮ้ย เพชรน้ำหนึ่งจะหมดนะเว้ยเสียบสับศอกเพชรแวววาวเสียบเว้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเอายังไงเสียบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเสียบเฮ้ย โอ้โห อะไรกันครับนี่ คู่นี้พลิกไปพลิกมาอีกแล้ว เอาเพชรแวววาว สับศอกเสียบเว้ยเอายังไงเพชรน้ำหนึ่งเดินเข้า เอา ตีเข้าเสียบเสียบเอา กรรมการต้องนับเอาแล้วเข้ามุม โอ้โห ไหวไหมไหว เอาแล้วโอ้โห หมดยกครับหมดยกครับขอเสียง เอาละเพชรน้ำหนึ่ง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพชรน้ำหนึ่งต้องเดินแข้งแล้วต้องเดินต่อยหมัดแล้ว เพชรน้ำหนึ่ง โดนนับไปยกที่สองเอาต้องเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วเอาต้องต่อยอย่างเดียวแล้วเพชรน้ำหนึ่งเอา เร็ว เพชรน้ำหนึ่งต้องเดินต่อยอย่างเดียว เพชรแวววาว เดินมาตี เอาต้องเสียบเอา ล็อกวงใน เอายังไง ตีเฮา ล็อกเข้ามาตี เอา เข้า เข้า เอาเพชรน้ำหนึ่ง เพชรแวววาวเพชรน้ำหนึ่งเสียบ เสียบเอาเสี เอาเสียบพื้นเอาละเว้ยสวัสดีครับแม่ โอ้โห เอายกสุดท้ายแล้วเพชรน้ำหนึ่ง โอ้โห เอายังไงเพชรน้ำหนึ่งต้องเดิน หมัดอย่างเดียวแล้วมีแต่หมัดอย่างเดียวเอา ต้องต่อยหมัดแล้วเพชรน้ำหนึ่ง เร็ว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  แยบซ้าย เอา คู่นี้ภาคเหนือไม่พอแน่3คู่แรกต้องมีแก้มือกันอีก3คู่แรกเอาแล้วจะไปมาแล้วเอาเร็ว เอา เร็วเร็วเร็ว เพชรน้ำหนึ่ง ต้องต่อยหมัดแล้วเอา เฮ้ยเฮ้ย เอายังไงมัน เอาหมดยกครับหมดยกครับโอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยครับทั้งคู่ โอ้โห เฮ้ย นี่ครับแต่อ้าวแดงชนะไปครับ ได้ลูกนับครับโอ้โห ปากคอแตกหมดโอ้โห เองแน่มากเองแน่มากซ้อมดีๆเว้ยทั้งคู่